ซ้าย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 
ไปเอ้ยมันยิงมันยิงมันยิงเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เรือจะระเบิดโดนนะ
เฮ้ยเรือฉีระเบิดแล้วโดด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 
เปิดรีบ 3
ยัง
2 โดด
เรียบร้อยสู้ ไอ้เหี้ย โอ้สุภาพเลยกูบอยโดนมาโดน โอ้ เรียบร้อยไอ้เหี้ย
ไม่คานนี่แหละซื้อหน่อย
ฮัลโหล
อืม
เนี่ย
ฮัลโหล
ดอกทองอีดอก
หัวเราะมันจีนเลย
ไม่ ทำไมวะเนี่ย
หัวเราะมันหนังจีนเลยอ่ะ
What the fuck
ดูสงสัยดูละครจีนมากเกินไปนะเพื่อน
ขอเย็ดหน่อยเสียงหน่อยเย็ดหน่อย
เบาๆลงก็ได้
เป็นเมียปุริมคุงหรือเปล่าฝืนหัวเราะเป็นเมียไอ้ปุริมคุง
อะไรที่สุดก็
อืม
เนี่ย
อะไรวะ
เหี้ย อะไรวะ What
หนึ่งตีซ้ายมือ
มันลงบ้านเทพ เดี๋ยวลงกูดังให้เบิด
ลงกูดัง
ลงบ้านยาวเนี่ยไอ้โกดังยาวเนี่ยพวกนึง
โอ้โหล้มดึงไอ้สัตว์
อะไรของมึงวะเนี่ย โอ้โห
เฮ้ยยิงกูยิงกูยิงกูเออเกือบ
แล้วกูได้แต่ SK แต่นะ What
มีคากับ AK
แมงยุงถึง
นี่ทอมสันทอมสัน
ยิงไม่โดน
มีบอท
ไปเถอะ
มีบอท
กูบ่มีปืน
ไปตัว
ไปเถอะไปเถอะ
มายังมายังมายัง
โดดลงโดดลง
ตาโทมก็อ้อมไก่แท้บักห
เออวาย
เมฆไปจะไก่เลย
ำอ้อมเมงกูว่ารถ10 ล้อ
ไอ้เหี้ยมึงแลนอ้อมไปแล้วมึงก็แลนกลับมานะ
เออ มันลงไปแล้ว
เอาไปไม่แรงกับไม้ให้ไปใส่
จากบลู
ไปตัว
เอ้ยมันอยู่ข้างหน้ามันอยู่ข้างหลังเนี่ยข้างหลัง
ใส่
ตรงกำแพงกำแพง
นากูนากู
ไปกลางกล้องแล้วหลังกล้องหลังกล้อง
อยู่กองมีอยู่กองมีกองของล่าง
กูเนตนะกูเนตนะ
ไปตัว
ผลเบิดกูหนี้ดู
เจ็บเจ็บ
ระเบิดกู
บอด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 
บอสอีสัตว์บอแมน
เอื้อ
บอลลงไปแล้ว
ระเบิด
หายตัว
ยังบอกอยู่ว่าระเบิด
โอ้ยอะไรของมึงวะเนี่ย
หายตัว
โอ้ยวัด
ไม่เห็นก็ว่าหลังกล้องเนาะกู
แล้วมึงก็ดึกมึงก็ดึกลงข้างล่าง กูบ่มีสโคปอ่ะเรดดอทกูบ่มี
กูก็บ่มี
แม่งไอ้ลังกูดังไงแล้ว
เอ้ยน้อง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 หลังตึกหลัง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  ตรงนี้ตรงนี้
ตามบ่ได้มันสิยิง แถวนี้มี
ไอ้เหี้ยกระสุนเบิร์ด ซ้ำมาได้ เฮ้ยมันลาดกู
เฮ้ยคนละตีอะแทน
โอ้ยไอ้เหี้ยมันเป็นบอสมันเป็นบอสมันคนเป็นบอส
เอา ผมมานี่ผมมานี่ผมมานี่
Marked a location.
ไม่ไปไปทำไม
ตรง
ทำแม่งจังไดดีวะ
โอ้ยเหี้ยแม่ง ไอ้เหี้ยแม่งแล่นเต็มเลยอะเต็มตีเลย
เต็มตี้เต็มตี้
ทั้งใส่เรือบ่
สามตัวอยู่ต่อหน้ากูมีตัวหนึ่งแล่นเขาในอาคาร
Watch out!
ตัวหนึ่งออกคุณตัวหนึ่งออกคุณ
โอเคโอเค
กูข้ามได้บ่วะ
เขาว่าไม่นึงเขาว่าไม่นึง
คำได้คำได้คำได้
ข้ามได้บ่
มันอยู่ข้างบนเอ๊ะมันขึ้นข้างบนแล้วมันขึ้นข้างบน สิข้ามมาข้ามมาข้ามได้อยู่
หายทั่ว
ตรงนี้ต้อง
Watch out! Watch out!
นี่นะมันอยู่ข้างบนเนี่ย ตัวหนึ่ง
กูเจ็บเลยตรงนั้น
ขบวนไหน
บนหัวกูบนหัวกูข้างบนเลยเอ้ยมันโดดลงแล้วมันโดดลงแล้ว
อ๋อ ตกใจเบิด
เฮียไปรถไหมอีก
เอ้าโดน
จะถอยมา
ตายไปมึงอ่ะ ตายแล้วซ้ำในตัวหนึ่ง
โอ้มึงเหี้ย
ว่าไปยังว่าไปยังกู ซ้ำในตัวหนึ่งกูพันใหญ่อยู่
มีรถเขานี่ มันเบิดไป
มี เบิดเกียแล้วบ่ตายจากตัว
บ่
ยังกู
เอาให้กูแล่นลงไปจังได
ซ้ำในตัวหนึ่งอ่ะ ยังเหลืออยู่
ผมเลยตัวหนึ่ง
มันอยู่ใส่แทน
หายตัวเดี๋ยวเขา
บนเขาเลย
Watch out!
ตรงหน้ากูเนี่ยเออมองมาแค้นนะ
ไหนวะไอ้เหี้ยต้นไม้บังไม่เห็นเอ้ยเจอแล้ว ไอ้ what the
เจอปืนพกก
ไอ้เหี้ยบอลน็อกเด้งเนี่ยูวะ
เจอปืนพกกู
Marked a location.
เบิดแล้วระเบิดกู
ตัวเม็ดนึง
อุ้ยเหี้ยตกใจเว้ย
ตัวเม็ดนึง
ตรงไหนวะ
ต้นหนามึงเลย
ไม่มี
นั่นนั่นนั่น
เงินสอง
ไปจังไหนวะแทนนี้อ่ะ
โอ้ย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 เจ็บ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 มาก
ต้องแล่นแล้ว
น็อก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 
เออเล่มไปชุบตรงนั้นได้
ล็อกหนึ่งต้องแล่นแล้ว
ซ้ำ
ตาย
เรื่องนี้ใช่วะ
อยู่แถวนั้นน่ะอยู่แถวนั้นล่ะหามันดีๆ
มันก็
กูบ่รู้อะโอ้
เออเจ้า
สวย
เดี๋ยวแตก
แม่งซ้ำกูรอซื้อไอ้เหี้ย
ได้เวลาโดของจ้
เจอ
เกินขึ้นเลยละ
า โอ้ศูนย์เขียวเพียบ
นี่ส่วนเขียวอย่างบอก
จะได้แม็กดำอ่ะ
เหี้ยกูไปละ
ไอ้ตัว
กูโดของแล้ว
บักเหี้ยเอ้ย
บักคุยนี่
นี่กู
หน้า
แม่ง
ทีมให้กูทีมให้
หีเลยวะ
กูบ่ได้หยังเลยสุแม่งนี่
อยู่นั่นละ
กูมีกระสุน
กูบ่เอาแม่งก็ได้
กูทีมให้แล้ว80 นัดแหมอยู่ข้างๆกล้องอ่ะ
แต่มีคนยิงแฟข้างหลัง
ของกูของกูของกู
แต่กูบ่มีปืนไงมึงเอาโลด
เนี่ยอยู่ข้างกล้องนี่แหม
เกี่ยวไปใช่แล้ว
นี่เอ้าไปใส่แล้ววะ
เออกูเสียวอีก
แสดงบางหาแทนเก็บไปเลยเนาะบ่เห็นเราอ่ะ
มาละมาละมาละ
เขียวดิ
เออบ่มีว่ะ
มึงเขียวบ่คันน่ะ
บางหาแทนเก็บไปแล้ว
ต้องกู80 นัด
เออนั่นแหละ80นัดของกูอ่ะกูทีมไปให้อ่ะ
เอ้าขึ้นบ่ได้
นั่นแหละของกู
สูแม่งจัด
ไปทางไหนอีกบ่เคียดี
สูแม่งจัดแจงกันเนี่ยมันเรียบร้อยดิ
กูรถอยู่ รถมันอยู่ไหนวะ
เย้
กูนับเอากระสุนอยู่ไอ้เหี้ย
เอ้ยนี่ไง โอ้โหเพีย
กระสุนซบนี่บักไหล
ยังเอาเขาอยู่แม่ง
สูศพบอสเพียกระสุนเขียวบักหลายเลย
กระสุนซบนี่บักไหล
เนี่ยมาเอาน้ำกูเนี่ย
กูลงไปลงไป
นะกูทีมให้ อะไร
ศพวาสานศพบอดวาสานกูอยากหัวแท้
เนี่ยในศพบอทอ่ะ บอกเยอะเลยอ่ะ
07 07กูไลน์นะ
ไอ้ศพอยู่ข้าง น้ำแหม
Marked an enemy's death crate.
ศพบอทมันเรือ
ศพนั่นกูหญิงบักควย
เทียงกันแม่งอีกแล้ว
ใช่เหรอ
กูหญิงศพ นี่
Watch out!
บอทติ
เออ
เนี่ยปาล์มสูนเขียว
แม่
I got
ของกูเนี่ย
งเจียงกัน
supplies.
มาเอา
ฮอดศพแม่งนี่กูเงินไหล
ตุเกียวมีเท่าไหร่
คุณแหมอยู่ข้างหลังคุณแหม
ศูนย์นัด
กูมากไว้ข้างหลังคุณแหมมึงจะไปเอาน้ำบักแทนให้ยัง
เออ
กูมากไปกูนะบักเวียนเอ้ย
Watch out! Watch out!
กูนับว่านับบักเทียนอยู่ดิ
Watch out!
ไอ้เหี้ย
Marked a location.
มึงก็คุ้มไปเอาน้ำบักแทนอยู่กูยังว่ากูมากไงอยู่
โอ้กูปวดหัวนะเมียงนี่ดีแม่โอ้
ไอ้เอ้ยกูเงือดเลยไม่เป็นเล่นคุ้มเอาน้ำบักแทนเนาะ
ไปแล้วจ้า
มีปืนไหมนะอยู่นั่น
กูมากไว้ให้อยู่คุณแหม
Watch out!
ไม่ปึงไม่ปึงไหม
ไอ้เอ้ย
ที่ไหน
เฮ้ย
เฮ้ย
ก็ยิงหยัง
ข้างหลังข้างหลัง
ฮะ
อะไรวะ
ในเมืองในเมืองในเมือง
ในเมืองเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
ตึกเรือ
กูจะคิดตะข่างเดียว ใจเย็น
มันโดดไปเอง
นี่สโคปกูว่าสู
แต่กูบ่มีกันหรอกูเล่นดอทอยู่เนี่ยเท่าตอนเนี้ยสโคป
มีเลดดอท
เดี๋ยว
บ่มีเลย
เลือดดอทเก่า
ดาวหนึ่ง
เหี้ยเก้ดาวหนึ่งว่ะ
ไหว
เออ
ล่องดาวไอ้เหี้ยนี่
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแม่งฉันนี่ยิงแม่งดาวหนึ่งละ
หายตัว
หายตัวไปแล้ว
ยังถึกตัว
ทำไมมันบักลงรถอีกแล้ววะ นึกว่าแก่แล้วเนี่ย
ไหนอะมึงอะ
มันอยู่ไหนวะ
หน้าต่างนะ
Watch out!
แท้มันจะว่าตึกเนี่ย ตึกเรืองอะ
บ่พอหรอก
ดีเค
ยิงเฮียอะไรวะ
ชุดกระดูกนะ
ไอ้เฮียแล้วมึง เอาคูณสองซุนระยะหนีไหมมึงยิงได้ติวะ ขึ้นดีลูกเออ
ผู้สอนกับมีหัวใจเว้ย เว้ย
เออ
โอ
นั่น <laughs> คูณสองก็มีหัวใจมึงเป็นได
้
เอาวงเถอะปะ
ไปเหอะไปเหอะไปบ่ไหวบ่มีสโคปด่วนกับมันบ่ได้ดอก
เมื่อครับดีดอก เฮ้ยมีรถมา
ช่วงนี้นะ
ฮะ เฮ้ย
ยินอยู่
เอ้ยมันจอดมันจอดเอ้ยมันไป เอ้ยมันจอดมันไปไอ้เชี่ยมึงเอาได้กันแน่เนี่ย
เอาเหี้ยของมึงแล้ว ไอ้เหี้ยนี่
ไอ้เหี้ยมันจอดแล้วมันจะล้อพี่กะจะล้อมึงด้วยอ่ะ
จอดว่าจอดจอด ว่าจอดกูเม
บ้าน บ้านนั้นมีบ้านนั้นมี
ถามจริงจริงเธอมอง
ดาวหนึ่ง
ยิดเย่ดาว
ดาว
เยี่ยนี่โล่งดาว
หนึ่งว่ะ เอาอีกแล้วเยียดี
อีเบียดาวเลยอีสัตว์
เอ้ย โดนตัว
ธรรมดาที่ไหนอะ ยึดล
ดาวหนึ่งู
เอาว่ะ
ล่องดาวน้อง เฮ้ยเป็นไง
ตรงไหนตรงไหน
เสียงเขาหัวดัง
ยึดลูเอาว่ะ
เสียงเขาหัวดังกิ้ง
มึงเห็นอยู่ผู้เดียวอ่ะ
เยียดีแม่งมีสโคปเลยกูไม่เหี้ยอะไรเนี่ยมึงดู
ไป
ไอ้เหี้ยเล่นดอท
เขาวงเขาวง
กูยิงคอมัวแม่งเหี้ย
ตะโขบก็บ่มี
หัวเมีย
เห็นได้ไงว่าเรดดอท
ข้างๆรถท้องตัวหนึ่ง
จี
ไป
สอง
เอาน็อกน็อกน็อกสวย
ตี
ยิดเคเอาว่ะ
ดาวสอง
รถยิงรถ เย้ยมีสโคปหลินยากชิบหายเลย
ข้างๆไข่กูนี่
เอื้อเอื้อเอื้ออู้ปั๊มยาก่อนบ่ไหวละ
อ้อ
สูหน้ากูเต็มเลย
มึงไปตอนไหนวะน่ะ
มาทางกูด้วย
<laughs> ปล่อยมันอยู่นั่นแหละ <laughs> ไปเอา ปล่อยมันตายอยู่นั่นแหละ
หายตัว
เหี้ยป๋ามึงสิมาได้ปะน่ะ
เฮ้ย ไปเลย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 
เฮ้ยมันขี่รถมันขี่รถมันอยู่นี่นี่
ไปน้ำสู
น่าจะเข้าบ้านวะ ไปบ้านเราไปบ้านเรา บ้านนี้บ้านนี้
หายตัว
ปั๊ม ปั๊ม ปั๊ม
เดี๋ยว
เร็วๆครับครับ
เอาบักเกี้ยนี่มึงคือบ่ขับ
กูปั๊มยาอยู่มึงเห็นแปลกกูบ่นี่มึงเห็นเลือดกูบ่นี่
ปล่อยคนเรียนขับไอ้สัตว์
สัตว์เลย
ไอ้เหี้ยแล้วมึงจะเกียงกันต้องเชี่ยอะไรเนี่ยรีบมา
เอ้ยบ้านหาเต็มเลย
โอ้ยบ้านนี้บ้านนี้บ้านนี้ โอ้โหถามจริงๆเธอมองที่อะไร
เหี้ยหลายทางยังวะ เอ้ยสโมก airdrop
หายตัว
ตรงนั้นฟรีป่ะน่ะ
ตรง airdrop อะ ไอ้เชี่ยเลยระบุระ
โอ้มันคือแหลกแค่
ไหนจะคิดถือ
โอ้โหไม่มี scope เยอะ
กูไม่เห็นเนี่ยฮะเฮ้ยรถ
โอ้
เกือบแตกกู
อู้ airdrop อู้ airdrop airdrop อู้อู้อู้
รถหลัง
จอดไปครับ
โอ้ยรถไอ้ buggy
อ้าว
เจ้า ซ้ำมันซ้ำมัน สวยเอื้อเอื้อ
เอา ร่วง
หายตัว
เอื้อกูโดนยิง
ไอ้เหี้ยจอรอรถ
โอ้โหบนบ้าน
โอ้ย โอ้ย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 
โอ้ยใส่วะ หลังคาหลังคา โอ้โหปากกาพวกหัวเยอะวะหัวแตก
ขวามาขวามา
เฮ้ยทำไมมันเยอะจังวะ
ลาดไหนน่ะ
โอ้โหดูเดือดโอ้โห โอ้โห เอ้ยตรงไหนนอกอะ
นอกหนึ่ง เอาเบิร์ด
โอ้โหโอ้เสียวหัวเสียวหัว
ตรงนี้เหลือ
โหยังไม่ได้
หลังคาตรงไหนวะ
สวยปาล์ม
เขาต้องเขาวงเด้อ
โอ้เจอละ
สวยเรียบร้อยน็อก
หลังคามีอย่างอยู่ในบ้าน
<laughs> เย้ย
ไอ้
ดึงมันดึงมันดึงมัน
ตัวไส้ตายไป
ไอ้เหี้ยรถเดี๋ยวเก็บรถก่อน
โอ้ยโอ้ย
มันคือยิงแม่นแม่งเหรอวะ
เดี๋ยวรถถูกยิง
เขามีสโคป
นี่ระบบ เอามันก็เอารถมาจอดนี่แหละ
โอ้ย
เอา ใช่เหรอ
โอ้ยบักโดมตีน
ไอ้เหี้ยรถล้อหลังแตก
ไปใส่เลยปะ
มาดิ
ไอ้มันไม่ได้จอหรอมันไม่ได้จอหรอมันยิงติดแต่รถ
ไปสุดเลยวะ
ไม่ไปคว้าได้ปะ
ว่ามีโต
เก็บศพอะเก็บศพอะ
แล้วจะเข้าวงยังไงเนี่ยบ้านนี้มันออกไป
บอ
บ้านนั้นออกกันปะ
อีก20กว่าวิเดี๋ยวด่วน
จะเข้าวงยังไงวะ
ให้คิดให้คิด
รถกะแล่นบ่ได้อีกล้อหลังแตก
ให้คิด
คิดหลายแมงเท้
ในบ้านดาว
จะเข้าไงอ่ะ โตพุ่นก็มีอีก
คิดอย่างไรเท้เฮ้ย
เออไปตรงๆเลย
ไปแก๊สเนาะขึ้นขึ้นขึ้นแก๊สขึ้น ไป ต้องไปแล้ววงบีบแล้ว
อุ้ย เหี้ย
ป่ามึงเอาจริงดิ
ไอ้เหี้ย
คิดอย่างไรแม่มึงสิ
บักแกน เฮ้ย
ปาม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 
นอกแล้วนอกแล้วนอกแล้ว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 
อย่าคิดหลายกูว่าแล้วอย่าคิดหลาย
ชุบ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 เร็ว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 
เฮ้ย สโมกสโมกสโมกชุบชุบสโมก
แตะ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 
มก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 
แก๊สโมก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  โมกเร็ว
โมกอยู่โมกอยู่
โอ้
เจียวบ่
ขับอยู่เหี้ย
อ๋อเสียวอยู่เสียวอยู่
เสียว
แม่งขึ้นเขาเหรอ
อุ้ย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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนโอ้ยเอื้อเอื้อมา
อย่า
เบิดแต่เฮียแล้ว
แก๊สตาย เหี้ย
ยังบ่เบิดกูยังว่านอกอยู่
เออ
โมกยังบ่ถือตัวเลย
โอ้ เยอะ เยอะเกิน
โมกแนวไหนวะโมกบ่ถือตัว
กูว่าแล้วตัว
เหี้ยเอ
เกิด้กูมีแค่นี้กูมีสองลูก
ย
แก๊สกูปั๊มยาแก๊สป่วยแล้ว
มีบ่
โมกผิดบ่ถือตัวนะเมื่อกี้
เอื้อ เอรับอยู่ไส
เดี๋ยวสโมกกูมีแล้ว
สวยเอรับแล้ว เดี๋ยวเลย
กูให้อีกเม็ดหนึ่ง
โอ้โห
โอ้โหวงนี้อีก
แล้วคูณ 8กู
โอ้ทั้งเขา
เทิงเขามีเลยเทิงเขาเลย
ไปไหนเนี่ย
ตายเนี่ย
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยแก๊สแก๊สคูณ8คูณ8กูอยู่ไสคูณ8คูณ8กูอยู่ไส
แปดอยู่ใส่อยู่นี่อยู่นี่ไม่พูดดิ
เฮ้ย
ปามมาปาม
เออ
ปามตี
บนบ้านมึงเดี๋ยวโดนเนี่ยโดนแน่โดนแน่
ต้องนะโมสามจบ
นี่ใส่วะโอ้ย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 แก๊สแก๊สโอ้ยหัวยิงปั๊ม บนเขาบนเขา
เหี้ย
ผมสโมกอยู่
โอ้ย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 เหยียบปืนลั่นเดี๋ยวสโมกก่อนสโมกก่อนเอาเชี่ย
ต้องเอาทางนี้ให้เต็มก่อน
บ่มี
เดี๋ยวสโมกสโมก
เออสโมกสิใช้หัวกูดีละ
ไหนบนเขาตรงไหน ว่าเห็น
โอ้ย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 
ตรงไหนอะ
เมียเอ้ย
บนนำบ่เห็นบนบ่รู้มึงเลย
ตรงไหนวะปาล์ม
อ๋อ
โอ้โจโจ
ไอ้เชี่ยเราจะไปช่วยปาล์มไงเนี่ย
โอ้
ไอ้เหี้ยเรียบร้อย
แม่งสโคปก็บ่มี
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เย้ย
ทั้งเขาทั้งก้อนหิน
โอ้ยโอ้ยแก๊ส
โอ้ยเอา
หัวยังอยู่
โอ้ย แก๊สเอื้อ
ตัว
เย้ย
แต่จำดีกับบุญแล้วไอ้เหี้ย
โอ
เออมึงเปิดกูในกลางวงไอ้เหี้ย
้ยเยอะเกิน เอื้อ
บ่มีเหี้ยเลย
มึงกูคูณสองกูยิง ตัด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 อยู่